ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานา สตอรี่ครับผม นี่คือบรรยากาศค่ำคืนนี้ฮะ วันนี้รู้สึกว่ามีหมอกเยอะ ขณะนี้เป็นเวลาตีสามนะฮะ จะเห็นหมอกขาวโพลนนะ ขาวโพลนไปทั่วบริเวณนะ ตีสามกว่าๆลองเดินผ่านไปทางห้องพี่ชานชัยดูว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ เสียงไข่โกนครับ หมอกเยอะมากครับทุกคน โอ้นี่คือบรรยากาศ ตีสามกว่าๆนะครับทุกคน ลึกๆฮะโอ้โห โทษที ที่นี่ก็ใช้ย่อยนะครับ ดังลั่นเหมือนกันนะฮะ นี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนนี้ครับทุกคน ที่สวนยางหมู่บ้านยูทูบเบอร์ของเรานะฮะ วันนี้มีหมอกครับ อ่ะขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนครับทุกคน ก็หมอก นะ หาโพนไปทั่วบริเวณแล้วตอนนี้ฮะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับมานา สตอรี่